สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ19 พฤษภาคม 2565 สื่อต่างประเทศนั้นรายงานข่าวนะครับว่า AerCap Holding บริษัทให้เช่าเครื่องบินยักษ์ใหญ่จากไอร์แลนด์ซึ่งครอบครองเครื่องบินเจ็ตมากที่สุดในโลกสูญเสียเครื่องบินไปจำนวน 113 ลำจากการยึดครองของรัสเซียเพื่อตอบโต้การคว่ำบาตรที่เกิดจากการเปิดปฏิบัติการทางทหาร ในยูเครนนะครับ การยึดครั้งนี้ทำให้ AerCap นั้นต้องเสียค่าธรรมเนียม 2.7 พันล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณ 9.4 หมื่นล้านบาทเป็นเหตุให้บริษัทนั้นรายงานผลขาดทุนเนี่ย 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณ 6.9 หมื่นล้านบาทจากปกติแล้วหากไม่มีสถานการณ์ดังกล่าวนั้นบริษัทจะทำกำไรได้มากกว่า500ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณ 1.7 หมื่นล้านบาทอย่างไรก็ดีผู้บริหารของบริษัท AerCap Holding นั้นก็บอกว่าไตรมาสแรกนั้นยังคงเป็นไตรมาสที่ดีเพราะมองเห็นอนาคตที่ดีขึ้นข้างหน้าจากความต้องการการบินทั่วโลกยังคงฟื้นตัวหลังการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างไรก็ดีบริษัทสามารถที่จะนำเครื่องบินเจ็ตจำนวน 22 ลำแล้วก็เครื่องยนต์ 3 ตัวกลับคืนก่อนที่ทางการรัสเซียนั้นจะมีการประกาศยึดและได้เรียกร้องค่าประกันการเสียหายฝูงบินที่ถูกยึดจากบริษัทประกันภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งจากการเรียกร้องบางส่วนจะมาจากบริษัทประกันภัยของรัสเซียก็ทำให้ AerCap นั้นบอกว่ายังไม่มีความแน่ชัดว่าเวลานี้จะได้รับเงินประกันภัยเมื่อใดและจะได้รับเป็นจำนวนเท่าไหร่ ทั้งนี้ AerCap เป็นเจ้าของเครื่องบินทั้งหมดเนี่ยครับ 1,624 ลำซึ่งมากกว่าบริษัทสายการบินใดๆในโลกเครื่องบินที่ถูกยึดในรัสเซียคิดเป็นสัดส่วนน้อยกว่า 5% ของจำนวนเครื่องบินที่ AerCap มีอยู่ณขณะนี้ AerCap ยังมีเครื่องบินเพิ่มขึ้นจากการเข้าซื้อกิจการ GE Cap ของบริษัท Leasing คู่แข่งอย่างทางด้าน General Electric ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 อีกด้วย ก่อนการเกิดสถานการณ์ที่รัสเซียนั้นเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนสายการบินในรัสเซียทำการบินด้วยเครื่องบินพาณิชย์ 861 ลำเครื่องบินมากกว่าครึ่งหนึ่งซึ่งคิดเป็นมูลค่าประมาณ 9.2 พันล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณ 3.2 แสนล้านบาทเป็นของบริษัทลีสซิ่งต่างชาติและจากมาตรการคว่ำบาตรดักด่านทำให้รัสเซียตอบโต้ด้วยการเข้ายึดเครื่องบินที่ยังอยู่ในรัสเซียและยังประกาศว่ากำลังยึดเครื่องบินเพื่อเป็นการ เพื่อพาณิชย์เนี่ยนะครับเพิ่มอีกหลายลำอีกและของหลายบริษัทด้วยนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครนนะครับนั่นก็คือผลกระทบจากมาตรการที่บรรดาชาติสมาชิกของสหภาพยุโรปนั้นได้ไปมีมาตรการคว่ำบาตรทางด้านรัสเซียครับแล้วนี่แหละครับบริษัท AerCap Holding ก็เป็นหนึ่งในบริษัทที่ถูกดำเนินการในการยึดเครื่องบินไปจำนวน 113 ลำด้วยกันครับ